ครับ พบกันยามเย็นๆนะครับ <coughs> วันนี้แดดแรงมากนะครับ ก็เลยทำงานไม่ค่อยได้นะครับ ต้องแบบทำไปพักไปนะครับ นี่เวลาประมาณเกือบจะ5 โมงแล้วครับ 16:51 นะครับ ดูครับแดดยังแรงมากนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โคกหนองนานะครับ นี่ครับ มาตัดหญ้านะครับ กะว่าแดดลงก็จะมาตัดหญ้านะครับ แต่ว่าเนี่ยครับจะ5 โมงแล้วยังแดดยังร้อนมากนะครับ นี่ครับก็มาตัดหญ้า <coughs> ตรงนี้นะครับเป็นแปลงในส่วนของพื้นที่นาที่อยู่ในโคกหนองนานะครับ แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยได้มาหว่านหญ้า เอาหญ้ามาปลูกนะครับ วันนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ตัวนี้เลย เดี๋ยวจะเอาหญ้าพันธุ์นี้แหละไปลองไปให้ดูนะครับ เพราะผมไม่เคยเห็นแกตัดเลย ไม่เคยเห็นแกเอาเกี่ยวมา เอาเคียวมาเกี่ยวเลยนะครับ ไม่เคยเห็นเกี่ยวตรงนี้ไปให้ แกบอกว่ามันไม่กิน แต่แกไปเกี่ยวหญ้าหวายนะครับ ปลายยอดหญ้าหวายให้วัว ผมก็ไม่รู้มันเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเนี่ยครับ ตัดได้ประมาณพื้นที่เท่าตามคลิปนะครับ สั่งพันธุ์หญ้านี้มาปลูกนะครับจำนวน 20 โล ตอนนั้นโลละ 5 บาทนะครับ มาลงพื้นที่ในโคกหนองนานะครับ ด้วยหวังใจว่าไม่อยากจะไปหาหญ้าในพื้นที่อื่นนะครับ อยากจะให้มีหญ้าเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ของตัวเองนะครับ เวลานั้นเราก็ตัดหมุนเวียนสับเปลี่ยนกัน จากตัดตรงนี้วนไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หมุนเวียนไปนะครับ ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเลยนะครับว่า มันจะกินหรือไม่กินนะครับกับหญ้าพันธุ์นี้ที่สั่งมาปลูกนะครับ 20 กิโลนะครับตอนนี้ก็ตัดกองไว้ พ่อบอกว่ามันไม่กินนะครับ เดี๋ยวจะพาไปพิสูจน์กันเลยครับผม ครับ มาถึงคอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลยนะครับ ดูดิ จะกินหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ดูครับ มาดูให้เห็นกับตาไอ้นี่เป็นของเดิมนะครับที่อยู่ในกระบะ อาหารวัวนี่ของใหม่ครับ นี่ครับ เจ้านำโชคนะครับนั่นนะลูกชายเขานะครับเกิดเมื่อวันที่7 กุมภาพันธ์นะครับ เนี่ยครับ ผมเสียดายมากเลยนะตอน ที่ผมตัด ตอนที่ลงปลูกได้ประมาณ ระยะที่พอตัดได้แล้วผมตัดมา5 ถุงปุ๋ยนะครับ ปรากฏว่า พ่อไม่ยอมเอาให้นะครับปล่อยให้เสียทั้ง5 ถุงปุ๋ยนะผมเสียดายมากเลยแล้วแกให้เหตุผล ผมมาว่าแกอ้างว่า วัวไม่กินนะครับ เนี่ยครับ หญ้านี้ก็คือหญ้าแพงโกล่านะครับ สั่งซื้อมาจากพี่ท่านหนึ่งนะครับสั่ง20 โลนะครับลองเอามาปลูกดู นะครับเนี่ยครับกินทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ เนี่ยไม่สนของเดิมด้วยดูดิ นะครับเนี่ย นี่เขามาแค่กองแรกนะครับ เนี่ย ระหว่างที่ไปตัดหญ้าเนี่ยก็เปิดน้ำนะครับเต็มแล้วเดี๋ยวต้องไปปิดน้ำ โอเคครับถือว่า มันกินนะครับ เนี่ยครับมาให้ดูชัดๆเลย กินอย่างอร่อยอร่อยเลยทีเดียวนะครับ ก็ เนี่ยครับหลักฐานชัดเจนคาตานะครับแต่เราก็จะไม่ไปพูดอะไรนะครับ เพื่อให้ นั้นนะครับ เราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปโอเคครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เหมือนกับว่ามาแชร์นะครับเรื่องราวให้ฟัง อยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่า บางครั้งการเปลี่ยนแปลงแนวคิดหรือว่าการดำเนินกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเปลี่ยนแปลงจาก สิ่งที่มันเป็นดั้งเดิมหรือว่าสิ่งที่เขาทำสืบต่อกันมานะครับอาจจะมีแรงต้าน อาจจะมี แรงบีบคั้นนะครับ มี อุปสรรคมี คำพูดมี การแสดงออกถึงการที่ ต่อต้านหรือว่าไม่เห็นชอบไม่เห็นด้วยนะครับ ก็ มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่แต่ละคนอาจจะต้องพบเจอแตกต่างกันไปนะครับ แต่ก็อยากบอกอย่างนี้นะครับว่าให้เรายึดมั่น ในทางที่พ่อหลวงท่านสอน ท่านทรง วางรากฐานให้เราไว้นะครับ ปรับเปลี่ยนนะครับทำเกษตรผสมผสาน นะครับ ไม่ได้ทำนาอย่างเดียวนะครับ บางคนอาจจะมีแรงต้านนะครับ คนสมัยแต่ก่อนนะว่าเอ๊ะปลูกทำไมหญ้า ปลูกข้าวกินดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ปลูกข้าวเราก็ปลูกนะครับ แต่ว่า เราก็ลดพื้นที่ลงนะครับทำแต่แค่พอกินนะครับ เราอย่าเพิ่งไปมองนึกถึง การขายนะครับ ฉะนั้น โดยภาพรวมนะครับ การทำโคกหนองนานะครับ ที่สวนแม่ดาวรุ่งนะครับ ก็ ยืนหยัดมาถึงทุกวันนี้นะครับ ไม่ใช่ มันมีความเป็นเอกภาพ นะครับ มันมี สิ่งที่ ต่อสู้กับแนวคิด เดิมๆนะครับ ในเรื่องของความเป็นเชิงเดี่ยวนะครับ เราก็ยืนหยัดต่อไป ในแนวทางที่มัน แต่ไม่ใช่ว่าเอา ความแข็งไปสยบ นะครับ ต้องใช้ความอุเบกขานะครับ ความนิ่งเฉย ไป จัดการนะครับ บางครั้งแม้ว่าสิ่งที่ทำเราถ้าเราทำมันจะดีกว่านะครับ แต่ว่าการพูดไปบางทีมัน เสียงที่มันต้านอยู่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ มันไม่ใช่การเรื่องของการเอาชนะกันหรืออะไรกันนะครับ ฉะนั้นนะครับแนวทางที่ เราต้องยึดมั่นก็คือ ทำในสิ่งที่มันต่อยอดมันปรับปรุงนะทำให้มันดีกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าไม่ให้เดือดร้อนใคร ไม่ให้เดือดร้อนชาวบ้านนะครับ ทำให้เรา ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ว่าด้วยเรื่องหญ้าอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวตัดหญ้าจากตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ผมยังคิดไม่ออกอยู่จุดเดียวนะครับ เป็นจุดที่แบบว่า มันเป็นพื้นที่ที่ น้ำไหลบ่ามาแล้วก็มันทะลุ พอมันล้นมันก็ล้นออกจากคลองไส้ไก่ ตรงสระตรงนี้ก็ทะลุ มันทะลุหากันน้ำล้นออกจากสระ มันก็ล้นเข้าหากันปลามันก็ไปมาหาสู่กันนะครับ ก็เลยตรงนี้กลายเป็นพื้นที่ลุ่ม พอเป็นพื้นที่ลุ่มเนี่ย มันก็เลยยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงดี กับพื้นที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ปล่อยให้มัน ว่างเปล่าโดยไร้ประโยชน์นะครับ ก็มีปลูกหญ้าตอนนี้มี ตอนแรกลงแพง หญ้าพันธุ์แพงโกล่านะครับ แล้วก็เพิ่งได้มาจาก อาจารย์แมนนะครับ อาจารย์แมนในหัวแมนไล่แสงดาวนะครับ อนุเคราะห์ให้พันธุ์หญ้ามาเพิ่มนะครับ ก็ลงด้านโน้นนะครับ เหมือนกับประมาณคนละครึ่ง แต่ว่าพันธุ์แพงโกล่านะก็ยังเกิดยังรอดอยู่นะครับ วันนี้มาตัดแพงโกล่านะครับ ไปให้วัวนะครับ ในช่วงที่แบบว่า ทั้งร้อนทั้งแล้งนะครับ หลายๆครัวเรือนหลายๆครอบครัวนะครับ ก็ ลำบากในเรื่อง การหาหญ้านะครับ ก็เห็นบ่นอยู่หลายคนอยู่ว่าที่สวนมีหญ้าไหมที่นู่นนี่มีหญ้าไหมบางคนก็เหมารถไปตัดที่ต่างพื้นที่ต่างอำเภอนะครับ แนวคิดของที่นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ให้มันมีกินมีใช้ ใช้ พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นด้านนี้ครับด้านโซนทิศตะวันออกที่ชี้ไปนะครับ ก็เป็นสวนแม่ดาวรุ่งพื้นที่ มีบ้านแม่อยู่ตรง หลัง เป็นบ้านสวนนะครับ ก็พื้นที่โคกหนองนาเป็นพื้นที่ใหม่นะครับ เพิ่งครบ1 ปี กำลังขยับขยายนะครับ ให้มัน ขยายพื้นที่สีเขียว พื้นที่มีอยู่มีกิน ไม้ผลไม้ยืนต้นครับไม้ฉลาดไม้ปัญญาอ่อนป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ ก็กำลังขยับขยาย รอบนอกนะครับ รอบพื้นที่นะครับ ก็ค่อยๆ บางอย่างก็ต้องค่อยๆ ค่อยๆปรับไปเพราะว่ามัน ต้องต่อสู้กับความคิด ที่มัน ต้านกันอยู่นะครับฉะนั้นเราก็ต้องใช้ความ ละเอียดใช้ความสุขุมในการจัดการปัญหาต่างๆนะครับ ก็ทำให้มัน ค่อยๆเป็นเครื่องปรากฏไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้อาจจะยาวสักนิดนึงเพราะว่า มันมีหลากหลายเรื่องราวหลากหลาย อารมณ์มันมีสตอรี่ของมันนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็อยู่บนพื้นฐานของ การทำให้มันดีให้มันดีกว่าวันวานให้มันดีกว่าวันนี้ พรุ่งนี้มันต้องดีกว่านะครับ แต่ดีในลักษณะไหนไม่ได้ดีในเรื่องของการมี เงินทองทรัพย์สินสลิงคารนะครับให้มีในเรื่องของการมีอยู่มีกิน ตามแบบรูปแบบสมัยดั้งเดิมนะครับที่ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแล้วก็มีพืชผักสวนครัวมี ไม้ผลไม้ ยืนต้นให้อาศัยร่มเงานะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เหมือนกับว่ามา แชร์ประสบการณ์มาแชร์ สตอรี่ความเป็นไปจากวันวานมาสู่วันนี้นะครับ แม้ว่ามันจะยังไม่ดีที่สุดแต่จะทำให้มันดีโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ